สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับ ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ BMW ครับ คันนี้นะครับเป็นปี 2008 ครับผม เครื่อง 2000 ครับผม เป็นรุ่น 318i SE ครับผม มาพร้อมกับฉายาของเขาเลยนะครับ รุ่น E90 ครับผม โอเคครับ และมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยนะครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับคุณลูกค้า หล่อมากครับ รถบ้านเดิมๆเลยครับคันนี้ สภาพสีสวยครับ เงางามทุกชิ้นครับผม ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังครับ รุ่น 318i SE นะครับผม รุ่นท็อปสุดเลยครับคันนี้ หล่อมากครับผม สีเงาวับทุกชิ้นเลยครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับผม ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างในกันต่อเลยนะครับผม ภายในนะครับคุณลูกค้า ผมบอกก่อนเลยนะครับ full option เลยครับ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ เบาะหนังแท้ครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับผม มี memory เบาะด้วยครับ พวงมาลัย multifunction ครับ ระบบคำสั่งเสียงครับผม ระบบถุงลมนิรภัย 6 ใบครับผม มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ครับ เกียร์ Tiptronic ครับผม กุญแจหุ่นยนต์ครับ ปุ่มสตาร์ทครับผม แอร์จอครับ แอร์ดิจิตอลครับผม โอ้โหครับ ออปชั่นเกินคำบรรยายจริงๆครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้า แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม เบาะหนังแท้นะครับ สภาพใหม่มากครับ มีลายไม้โรงงานด้วยนะครับผม ออปชั่นของเขาครบเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผมจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ มาดูห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับคุณลูกค้า เงียบมากใหม่มากครับไม่มีเยิ้ม ไม่มีซึมเลยครับผมเครื่องติดอยู่นะครับ เสียงเครื่องเพราะมากเลยครับ และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับ ไม่มีชนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม ผมรับประกันให้เลยครับ ใหม่มากครับคันนี้ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมจะขับใกล้ขับไกลครับทางเรายินดีเลยครับผม และทางโปรโมชั่นของทางเต็นท์รถบ้านมงคลนะครับ ทางเรามีบริการขับรถไปส่งให้คุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม